สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะ Isuzu D-Max นะคะ 4 ประตูค่ะทุกท่านเกียร์ออโต้นะคะ ท่านใดตามหาอยู่ มีมาให้ชมแล้วนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะ 119,000 บาทเท่านั้นนะคะ เล่มเอกสารมีครบเลย เครื่องดีรถสวยพร้อมใช้งานนะคะ Isuzu D-Max ปี 03 นะคะทุกท่านดูรูปโฉมประกอบการตัดสินใจเบื้องต้นกันก่อน สีสันดูดีติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อย แม็กสวยครบชุดนะคะ ห้องเครื่องสวยสะอาดค่ะ เครื่องยนต์ 3.0 เทอร์โบ ขับขี่แรงๆค่ะ ภายในนะคะ เบาะหนังดำแดงทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครปฐม สนใจเน้นติดต่อกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ และไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง สำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ